ทำน้ำจิ้มอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ตกคนละ120เอง
จริงถูกมาก คุ้มเวอร์
คุ้มมาก
จริง <laughs>
เฮ้ย แม่ไลฟ์
ไม่เป็นไรยังไม่มีคนมา
ถือว่าอร่อยด้วยอ่ะ คุ้มมาก
ไข่อร่อยอ่ะพี่จะชิมอันนั้นยัง
อะไร
อันเนี้ย
ยัง พี่เอานี้มาด้วย เนี่ย ที่มันหน้าตาเหมือนแปลกๆเหมือนติ่มซำ
หนูก็เอามาอันหนึ่ง
เอาจริงเหรอกินยัง
ยัง <laughs> นี่หนูเราถามพี่หนูถามพี่ว่าพี่กินยัง
อ๋อเหรอเมื่อกี้เธอถามอันนั้นเหรอฉันนึกว่าเธอถามอย่างนั้น
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านหม่าล่า เรามากินหม่าล่า
คือเดินผ่านมา 3 วันละ
จริง แล้วมันน่ากินอีสมากก็เลยมาแวะกินแล้วคือ <laughs> หนูอยากมาอวดทุกคนไม่เป็นไร <laughs> คือมันอร่อยมากแล้วหนูรู้สึกว่าหนูปรุงน้ำจิ้มอร่อยมาก
จริงทุกคนน้ำจิ้มเคียร่าอร่อยมาก
อันนี้ หนูปรุงน้ำจิ้มเองอร่อยมาก นี่จะให้ดูคือหม่าล่าที่นี่มันไม่เผ็ดเลยอะ ไม่คือมันไม่เผ็ดแบบแสบอะ แต่มันอร่อยอะ
พี่ว่าไม่เผ็ดเลย
จริงไม่ลิ้นชาขนาดนั้นด้วย อุ๊ยกระเด็น โชว์อะไรดีโชว์ลูกชิ้น
เอาช้อนพี่ไปตักไหม
ไม่เป็นไรได้อยู่ นี่ลูกชิ้น อร่อยไหมอร่อยมากวันนี้ได้เปียกหรือยัง
หืม
อ๋อสงกรานต์วันนี้วันสงกรานต์นี่หว่า สงสารวันสงกรานต์นะคะทุกคน
วันนี้หนูเปียกไปด้วยเหงื่อ
จริงวันนี้เปียกไปด้วยเหงื่อเดินทั้งวันอะปวดเท้ามาก แต่ว่าแลกกับความสวย
วันนี้เดินไป29,000
จริง อร่อยมาก คนให้ดู
อร่อยอร่อย
เพราะมันให้อันนั้นอะลูกชิ้นไข่กุ้งให้
นี่เหรอ มันไม่ใช่ไข่กุ้งเหรอ
ใส่เสื้อขาวกินหม่าล่าช่างกลางเอ้ยมีเสื้อคลุมอยู่แต่เปื้อนไปละ วันนี้ไปไหนมา วันนี้ไปกู้กงค่ะไป พระราชวังต้องห้ามไปถ่ายรูป นี่ เราถ่ายรูป มากันเยอะเลยรอดูรูปได้เลย
จริง
สวยมาก แต่ยังไม่เห็นนะ
เราจ้างตากล้องด้วย
ใช่เราจ้างช่างกล้องด้วย คือแบบอะไรนะ
ช่างกล้องจริงเขาบีบดีมาก
จริงเขาบีบท่าให้หมดเลยเขาบอกต้องทำหน้าอย่างนี้นะยิ้มเยอะไม่ได้ห้ามเห็นฟันอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าให้เอามือไว้ตรงไหนแบบทำท่ายังไง
หันไปตรงนี้หันไปตรงนี้ ถ้ายังหันได้ไม่ถูกใจก็จะเอาจนกว่าจะได้อะ
จริง
พี่ได้ยินตอนที่เขาบอกให้เกล่าหันซ้ายอะพี่ได้ยินว่า
顾客取
ซ้าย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 
ไม่กลับมาขวาอีกนิดนึงเถอะ ใส่ชุดจีนเดินทั่วเมืองเลยเหรอใช่แล้วทุกคนมีแต่คนชมว่าเราสวย
จริงแล้วพอมีคนถ่ายรูปมาเราก็หันไปยิ้มให้เขา
ถามว่าชุดซื้อที่ไหนมีคนชมว่าสวยแล้วก็ขอถ่ายรูป 你在哪里？我在怎么叫เรียกอะไรเรียกว่าอะไรอ่ะร้านอะไรอ่ะ
อะไร ร้านนี้เหรอ
อืมหม่าล่า
หมาล่าทัง
หม่าล่าทั่ง
15号顾客取餐。
เผ็ดมากไหมไม่เผ็ดเลยทุกคนคือมันเป็นหม่าล่าที่ไม่เผ็ดเลยแต่อร่อยอ่ะใช่มันแค่ร้อนเอ้ยมีชาลิ้นนิดนึงนะ
มันแค่ร้อนเว้ย นิดนึง
เออนิดนึงแต่ว่าไม่มากแต่คืออร่อยอ่ะ
นิดแบบนี้เดียว
จริงแล้วคือน้ำเขามันไม่น้ำหม่าล่าเขามันไม่แบบแดงจี๊ดเหมือนบ้านเราอ่ะ
น้ำหม่าล่าแบบดื่มได้อะ
เออ
นี่เรามากิน original แล้วเนี่ย
อืม
คือบ้านเราอะทำเผ็ดไป
เขาเรียกชุดอะไรที่เคยเล่าให้ท่านฝูค่ะ บอกเขาเลยติดตามสนับสนุนพวกหนูนะคะหนูขายไป2 คนละ
เขามาชมเขามาชมเรา
หลายคน เขามาชมแล้วเขาก็ถามว่า แบบมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกมาจากไทย
ถามว่าเป็นอะไรเป็นเน็ตไอดอลหรือเปล่า
เออเขาก็ถามว่าเป็นเน็ตไอดอลเปล่า เพราะว่าเห็นเราแบบถือกล้องถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย 今天很漂亮，谢谢。หม่าล่าบ้านเราทั้งเผ็ดทั้งร้อนสินะ ก็นิดหนึ่ง
จริง ให้เขาดูสีสีไม่
นี่ให้ดูสีอีกรอบ คือมันไม่แดงอะเห็นไหมมันส้มๆอ่ะ อันนี้คือหนูไม่มีผักเลย <laughs> ไอของพี่เจก็ไม่ ดีมาก เออ ออลีต้องไปฉงชิ่งจริงฉงชิ่งก็ฮิตดังเรื่องหม่าล่าแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไป
เขามีซุปเยอะมากมีซุปประมาณ6-7 อัน
อืม มีทูบเขียวด้วยเมื่อกี้เห็นปะ
อืม
ทูบเขียว ทูบเหลือง บอกให้ตามซีเจมด้วยเปล่า คือบอกแค่ว่าไปเป็นอะไรแต่ว่า
เปิดอินสตาแกรมให้ดูแล้วเขาถามว่า Facebook เหรอ
เปิดอินสตาแกรมให้รู้เขาถามว่า Facebook หรอ ที่นี่เขาน่าจะไม่เล่นกัน นี่แหละทุกคนหนูมาโชว์แค่นี้มาโชว์แค่หม่าล่า <laughs> ไปละ ไปกินข้าวก่อน บ๊ายบายรอดูรูปนะคะ
รูปสวยมาก
ใช่แต่ขอไปโหลดรูปก่อน บ๊ายบาย